คนซื่อไง แต่โลกนี้มันจอมปลอม พระก็เลยปลอมไปด้วย อุบาสกอุบาสิกาก็เลยปลอมไปด้วยนั่นเรื่องของเรื่องมันนะ อย่าไปหา โลกที่ มีสัจจะความจริง จะไปหาที่ไหนล่ะลูกมันยากนะลูกนะ นั่นแหละ พระผู้ที่มีความสัจความจริง ก็เลยอยู่ยากที่ นั่นแหละเราก็เลยเรื่องถึงในสมัยพุทธกาลโอ้ก็เป็นอย่างนั้นนะ ว่าคนโง่มีมากคนฉลาดมีน้อยนิดนึง พระที่ลวงโลกอยู่สบายอ้วนพี ลาภสักการะไหลมาเทมานั่นทำนองนั่นแหละ พระผู้ที่อยู่ในคุณศีลคุณธรรม ข้าวเที่ยวจะไม่ได้ฉันเหมือนพระพุทธเจ้าแล้วก็น่าสงสาวก ที่เราจะจำพรรษาที่เมืองแห้งแล้งนั่นแหละ แบบเดียวกันนั่นแหละลูก เราก็พิจารณาแต่ต้องดูโอ้เนี่ยเราจะยอมเพื่อพ่อเราเทิดทูนพ่อเรา เราไม่ประมาทพ่อเราไง เพราะเราเคารพพ่อเราชนิดที่บอกว่าตายแทนพ่อเราได้คือพระพุทธเจ้า เห็น คลิปของพระมาพูดโอ้ทีมันก็เถื่อนเรานะ กล้าพูดได้ไง ใช้เงินใช้ทองกันบาปหนักขนาดนั้นเชียวเหรอ ว้า จับเงินจับทองกันบาปหนักขนาดนี้เหรอ กินข้าว ไอ้ช่วงเวลาบ่ายเวลาเย็นช่วงกลางคืนมันบาปขนาดนั้นเชียวเหรอ เอาแล้วพวกสูบทมาหายมันเลย นี่แหละ ก็ที่เราก็สู้อยู่กับเรื่องนี้แหละ อะไรที่พระดีๆไม่มีเหรอลูกฮะ ขึ้นเลยภายในใจของเรานั่น กล้าพูดได้ยังไง ประมาณพ่อของตัวเองกล้าพูดได้ยังไงปานนั้นลาภสักการะไหลไปเทไปนะ คนหลั่งไหลไปกราบไปไหว้นะ นั่นแหละที่เรียกว่าคนโง่มีมากกว่าคนฉลาดนะ คนไปนรกมีมากที่สุดคนไปสวรรค์มีน้อยที่สุดนะ พูดง่ายว่าเทวดาจนร้องไห้ เพราะคนไปสวรรค์แทบจะไม่มี พระอาปีกับอุบาสกอุบาสิกาอาปีก็ลงนรกหมดไง นรกนี่ก็สนุกสนาน ที่พูดเป็นไหน สนุกสนานที่ไหนมันทุกขติภูมินะ เดี๋ยวจมอยู่นั่นก็ไฟเผามันทุกเวลาอยู่นั่นนะ นั่นนะโอ้ดูแล้วมันก็น่าเกลียดนะ นี่เวลาที่อาพาธนี่ พระพุทธเจ้าจึงตรัสแก่คณะสงฆ์นั่น ผู้ใดที่อุปถากสงฆ์ผู้อาพาธเหมือนอุปถากเราตถาคตดูดิ พระองค์มีพระเมตตาแก่พวกเราระดับไหนนะที่เป็นพระนี่นะมันจะกล้าพูดเรื่อยๆตามๆได้อย่างนั้นเหรอ นั่นขนาดนั้น พระท่านอาพาธไม่มีใครดูแลที่ไม่ตายสักทีดิ เบื่อเต็มหมดนั่น พอตอนนี้ก็พระก็หลีกเลี่ยงนี้ไปหมดที่ พระพุทธองค์ เสด็จไปเลยนะ ออกไฟต้มน้ำเองเลยนะ พอก่อไฟ เหตุอื่นไม่เป็นอาบัติ ก่อไฟผิงเป็นอาบัติ นี่ก่อไฟด้วยเหตุอื่นไม่เป็นอาบัติแต่ก่อไฟผิงเป็นอาบัติต้มน้ำร้อน พระพุทธเจ้าเราเช็ดตัวเองเลยนะ เช็ดให้กับลูกศิษย์ นั่นนะ ถ้าอย่างพวกเรานี่คงน้ำตาซึมนะพ่อเป็นผู้ทำเอง ลองพิจารณาดูที่ พระทิ้งกัน พระองค์ก็ตัดแก่คณะสงฆ์เลยนะถ้าใครได้อุปถากพระผู้อาพาธเหมือนอุปถากเราตถาคต ในด้านไหนล่ะ ของเราขนาดไหนล่ะ อีกพวกเรามันยังงี่เง่าขนาดไหนเดี๋ยวพระเรานี่นะ พอเราพูดหนึ่งก็ประท้วงเราเลยนะ ว่าเราไม่โสกทานนะเราพูดให้ฟังตรงนะ เพราะเราขอเป็นลูกที่ดีจะไม่ขอเป็นลูกอัปปีจนวันที่เราสิ้นลม ใครอยากเป็นลูกอัปปีของสมณะโคดมพระเจ้าเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะ เราพูดเพื่อสิ่งเดียวก็คือเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาประเทศชาติสถาบันเท่านั้น เราไม่ได้สนใจใยดีกับใครนะ ใครจะเป็นกฐินหมื่นล้านแสนล้านเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายก็สาธุ สำหรับเรานี่ที่ทำที่วินัยนี่เป็นเรื่องใหญ่ พระเจ้าไม่ได้ตัดนี่ ใช่ไหมล่ะ ว่ากฐินเท่านั้นที่จะเป็นผู้ที่รักษาพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองและมั่นคง กฐินตั้งอยู่ศาสนาก็ตั้งอยู่ไม่เห็นว่าพระองค์ตรัสในบทบาทไหนนี่ หรือว่าไง ลาภสักการะมากในวัดวาอารามนั้นตั้งอยู่ศาสนาก็ตั้งอยู่ เงินมากใน วัดวาอารามนั้นๆศาสนาก็ตั้งอยู่เงินก็ตั้งอยู่ศาสนาก็ตั้งอยู่ นี่เห็นมีนี่ ใช่ไหมล่ะ มีแต่นี่ พระวินัยตั้งอยู่ศาสนาก็ตั้งอยู่ ไหนจะว่าไงอ่ะ เรียนกันทุกคนนี่ อันนี้ก็อวดกันโชว์กันโอ้ก็สาธุก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะ แต่ก็ไม่ได้มีนี่ ในบัญญัติเลยนี่ว่าถ้ากฐินตั้งอยู่ศาสนาก็ตั้งอยู่ นั่นลาภสักการะเกิดขึ้นในวัดวาอารามใดนั่นแหละศาสนาตั้งอยู่พระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัตินี่ ใช่ไหมล่ะ นี่เราจะเป็นลูกทรพีหรือเป็นลูกอาปีเหรอ เราก็สาธุไม่เข้าไปก้าวก่ายนะ เราอยู่ป่าอยู่เขาเป็น10 ปีนี่เรามีสักสตางค์แดงเดียวไหมเราไม่มีเราไม่แต่ต้อง เราเคารพพ่อเราคือพระพุทธเจ้าเท่านั้น เห็นวัดป่าห้วยเรียนไหมล่ะเขามานี่ก็จะมาหาเรื่องพอมาเห็นศาลาเท่านั้นถอยเลยนั่นดูก็เห็นอยู่นั่น คนมาปั๊บ อยากมาปฏิบัติธรรม จะอยู่กับหลวงปู่นานๆอยู่นะว่า พอมาเห็นวัดเท่านั้นปั๊บถอยเลย ว่าจะอยู่ได้ยังไง หลวงปู่อยู่ได้ยังไง ไฟฟ้าก็ไม่มี ร้อนก็ร้อนศาลาก็ร้างๆที่เดินไปเดินมาก็ลำบากหลวงปู่อยู่ได้ยังไงวะ เราก็ไม่พูด สถานีไม่เหมาะแก่ผู้ทำจิตภาวนาหรอกลูกหลานเอ้ยว่าโน่นไปวัดใหญ่ๆโน่นน่ะ มีห้องแอร์อย่างดี มีห้องกรรมฐานโน่นน่ะ ที่นี่ไม่เหมาะหรอก ก็เชิญเลยตามสบายนะว่า <laughs> มาได้คืนหนึ่ง เราออกไปตั้งแต่เช้า กลับมาบิณฑบาตเรายังไม่ได้เข้าวัดเลยตอนนี้ออกไปแล้ว เยอะนะ นี่เราขำ สิ่งไหนที่พระพุทธเจ้าไม่บัญญัติพวกเรากลับบัญญัติเอง ต้องที่อยู่ดีอาหารดี สมบูรณ์บริบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรียกว่าสัปปายะได้เป็นว่า สัปปายะหมายถึงว่าอะไร แยกแยะให้มันถูกนะลูกนะ สถานที่สัปปายะ หลวงปู่จะแยกแยะให้ฟังตรงๆนะคือสถานที่ภาวนาดี ไม่ใช่ว่าสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยลาภสักการะความสรรเสริญเดือนเดียวใครจะแปลไปทางไหนเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะ เดี๋ยวเราจะแปลไปทางด้านนั้นนะ นั่นนี่พูดให้ลูกให้หลานฟังพูดให้หมู่คณะฟังไง ก็สาธุไม่ได้ไปมาจากจ้วงหมู่คณะนะก็สาธุ ผู้ที่มีบารมีทางด้านเงินทางด้านทอง ก็สาธุด้วยก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่เพียงพูดตามหลักคำสอน ดูต้องเข้าใจด้วย พระพุทธเจ้าตรัสยังไงเราก็เอาอย่างนั้นเราจะเป็นลูกที่ดีหรือว่าเป็นลูกกบีนั่นพิจารณาดูที่พระเจ้าไม่ได้ตรัสนี่ว่าถ้ากฐินตั้งอยู่ศาสนาก็ตั้งอยู่นั่น ใช่ไหมล่ะ ถ้า พระป่าตั้งอยู่ศาสนาก็ตั้งอยู่พระพุทธเจ้าไปบัญญัตินี่ บัญญัติแต่ว่านี่ เวลาพระอาพาธนี่ ผู้ใดได้อุปถากพระผู้อาพาธเหมือนอุปถากเราตถาคต นี่นะพี่นาดูที่ดูนั่น นี่เราก็ยังพิจารณาแต่ต้องดูนี่ ไม่คิดที่จะทำผ้าป่าเราก็จะทำอยู่ ทำเรื่องอะไร สมมติว่านี่นะ ค่ารักษานี่ประมาณ 2-3 แสนนี่ เราก็จะทำผ้าป่าสงอาพาธ เราต้องเข้าใจด้วยนะ นี่เราทำช่วงกฐินนี่แหละ ลูกเราออกจากโรงพยาบาลเลยไปดูว่าค่าใช้จ่ายประมาณ 2-3 แสนนี่เราก็จะประกาศแล้วว่าเราจะทำผ้าป่าสงอาพาธเราก็อย่างนี้นะเรานึกถึงต่อไปว่าเรานะ เพราะว่าเราคิดดูที่วันละหมื่นกว่าบาทวันละหมื่นกว่าบาทนะ ถ้าประมาณสักเดือนหนึ่งก็คงก็300,000 กว่า ยังไงก็ตามที่เราไม่ได้สะทกสะท้านนะ พอเราก็เตรียมพร้อมแล้วนี่พอให้ลูกเราหายแค่นั้นนะ อย่างเจ้านี่แม่ก็มาพูด เราก็ไม่ว่านะเราก็ฟังอย่างเดียว เราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายในทางโลกนะ เพราะเรานี่จะพูดอะไรก็ไม่ได้นะ ใช่ไหมล่ะ อะไรก็เก็บไว้ภายในเก็บไว้ภายในนี่แหละลูกที่พระพุทธเจ้าตรัสนี่การสร้างคุณงามความดีแสนยากมากที่สุดนะ ไม่มากได้ยังไงลูก มันต้องฝืนใจตัวเอง เนี่ยฝืนใจตัวเองฝืนวาจาฝืนกาย กว่าจะทำดีได้ไม่น่า การทำความดีมันจึงยากมากที่สุด บางคนไม่ก็เขาเรียกว่าอะไรล่ะเพิ่งจะทำคุณงามความดีโดนรังแกโอ้ยเอาละกูไม่ทำคุณงามความดีมันละ นั่นเห็นไหมล่ะ ปีพ.ศ. 2541 ไอ้42เราภาวนาอยู่ภูชีฟ้า ดูดิขนาดมันตัดสินปัญหา แบบทั้งโลกแล้วนะ ความรักความชังขาดแล้วป่านนั้นเชื้อมันยังมีนะลูกนะ เนี่ยแหละเรื่องนี้แหละเรื่องที่ว่าการทำคุณงามความดีมันแสนยากนี่แหละ เราภาวนาไปดิภาวนาไปภาวนาไปภาวนาไปสว่างรู้ตรงหน้า นั่นแหละ มีผู้ชายกลุ่มหนึ่ง ลากพ่อกับแม่ ร้องโอดโอยโหยหวนมาต่อหน้า เหมือนกับความเป็นจริงเลยนะ เหมือนกับไม่ได้อยู่ในการทำภาวนานะมันก็จริงๆนี่สดร้อนนี่แหละ นี่แหละที่เราว่ามันสร้างยากมากนะซึ่งคุณงามความดีนี่เนี่ย กับพ่อกับแม่นะเพราะเราเป็นคนดีไงนี่แหละเราก็ติดดีติดดีติดดีนี่แล้วใครจะข้ามคุณงามความดีได้ก็ไหนบอกว่าละชั่วทำดีมันก็ดีแล้วจะเอาไงอีกนั่นดูเข้าใจยัง โอ้นี่ปีพ.ศ. 2542เข้มข้นเรื่องทำจิตภาวนาเราอาพาธที่เท้าเราเปื่อยหมด เป็นหนองเป็นเลือดอาบใช้ไม้เท้ายันสองข้างสองข้าง อยู่ที่เราเอาหนักขนาดไหน การที่จะพัฒนาจิตพัฒนาใจการที่จะสร้างคุณงามความดีนั่นไม่ใช่ว่าเรื่องเล็กๆนี่ลูก ไม่ง่ายขนาดนั้นเชียวเหรอ ถ้าง่ายขนาดนั้นพระพุทธเจ้าต้องสรุปเท่าไหร่สามหนปางตายนั้นไม่ถ้วนเลย อีกพวกเรามีแต่ พวกเปรตพวกผีพวกทำลายศาสนาเป็นอย่างนั้นพระเรานี่บาสุติกาด้วยผู้ที่ยกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมจอมขวัญนะ ที่เราออกเทศนี้ไม่ใช่ว่าเรานี่อยากเด่นอยากดังอะไร ก็เห็นนี่แหละเห็นความเสื่อม ของศาสนาที่พระเป็นผู้ทำเสื่อมกับอุบาสกอุบาสิกาเป็นผู้ทำเสื่อมนี่ กับหาเรื่องเราว่าเรานี่เป็นผู้กระทำผิด ว่าหลวงปู่น้อยนอกธรรมนอกวินัย นั่นแหละเรื่องของเรื่อง มันนอกธรรมนอกวินัยสิกขาบทไหน เราก็อยากรู้อยากจะเห็นเหมือนกัน นั่นแหละ มันจึงได้ตัดสินปัญหาไม่อยากก็ต้องยอมตามสภาพแห่งกรรมที่ได้สร้างมา ยอมสละชีวิตเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนานี่มันผิดได้เหรอ เราเป็นลูกที่ดีนี่เราไม่ใช่ลูกกะปีนี่ นั่นว้ายเราภาวนาไปภาวนาไปอยู่บนชีฟ้านี่เรื่องของเรื่องมัน สว่างโล่เลยตรงหน้านี่ ก็ลากพ่อกับแม่มาที่ โอ้ถือตะแลงใหญ่นะ อ๋อตรงหน้าเนี่ย เนี่ย มึงดูนะว่ากูจะฆ่าพ่อกับแม่มึงให้ดู แล้วเข้าที่ภาวนาแล้วตั้งใจแล้ว เพื่อจะละวางตัวนี้ให้ได้ ไม่คิดนะว่าจะมันไม่คิดนะว่าไอ้เราที่ว่ามันขาดแล้วคือมันดับแล้วตั้งแต่เป็นฆราวาสนู่นน่ะมันไม่น่าจะโผล่มาเป็นพระอีกนะ ก็คิดว่าเที่ยงแล้ว แม่นยำแล้วทางที่เราเดินนั่นนะ แต่ไม่ทราบว่าลึกๆมันยังติดดีอยู่มีหน้า การสร้างคุณงามความดีของสัตว์โลกมันจึงยากที่สุด นั่นแหละ เทวดาในหมื่นโลกธาตุแสนโกฏจักรวาลจึงหมอบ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 ให้กับพระพุทธเจ้า ฝืนอดฝืนทนขนาดไหน เขาจะกรีดเลือดเนื้อกรีดหนังควักเอาหัวใจพระองค์ก็ยอม พิจารณาดูที่ ในการสร้างบารมีนั้น เขาจะฉีกเนื้อฉีกหนังปู้เป็นสีภรรยาทำปู้ยิ้มปู้ยำพระองค์ก็ยอม เหมือนอกจะแตกธาตุจะแตกสลาย นั่นเหมือนหัวใจจะแตกออกเป็นเสี่ยงๆที่เขาทำลายลูกเป็นสุดที่รักเมียเป็นสุดที่รักพระองค์ยอม ดูที่การสร้างคุณงามความดีนี่ระดับไหนเอาวินาดูที่นี่พวกเรายอมได้ไหมล่ะ นั่นเรื่องของเรื่องมัน นี่ก็ลากมาที่นี่ผู้ชี้ฟ้า ที่เราก็คิดว่าเราตัดสินปัญหาโค่นมันได้นะ ตั้งแต่เป็นพระขาว หนีออกมาจากบ้านที่วัดบ้านเหล่านาดี มันก็ดับตั้งแต่โน่นเพราะความรักความชังมันขาดหมดนี่ มันไม่มีอ๋อสมยวิมุตตุดับชั่วคู่ชั่วคราวนิพพานชั่วคู่ชั่วคราว นั่นแหละเรียกว่ามันดับชั่วคู่ชั่วคราวหรือที่เรียกว่านิพพานชั่วคู่ชั่วคราว ชั่วขณะหนึ่ง เฮ้ยก็ไม่เคยพบไม่เคยเห็นนะ นี่สมยวิมุตตุ ดับหรือที่ว่านิพพาน ไม่ตลอดนิพพานชั่วคู่ชั่วคราว แต่ถ้าตายตอนนั้นมันก็จบตอนนั้นนะ ในนิพพานอย่างนี้ว่านิพพานนิพพานคืออะไรนี่แหละไอ้พวกเรามันภาวนาไม่ถึงดิ พอหลวงปู่พูดขึ้นก็เหวเข้ามานะ เราไม่เข้าไปก้าวก่ายเพียงพูดให้ฟัง เราไม่คิดที่จะทะเลาะเบาะแว้งกับใครนะ ไอ้ที่เทศนี่ไม่มีคำว่าทะเลาะเบาะแว้งกับใครเทศเพื่อ ต้องการเอาธรรมะออกเป็นธรรมทานเท่านั้น เทศเพื่อต้องการปกป้องพระพุทธศาสนาด้วยหลักธรรมหลักวินัยเท่านั้น ไม่ได้ไปก้าวก่ายหมู่คณะพ่อแม่ครูอาจารย์นะ สาธุเราก็ไม่ว่า เราก็ไม่ได้ประมาทพ่อแม่ครูอาจารย์นะ กฐินร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านแต่ก็ไม่มีในบัญญัติ ดังที่เล่าให้ฟังตั้งแต่เบื้องต้นที่ให้ฟังตั้งแต่เบื้องต้นนั้น พระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัตินี่ใช่ไหมล่ะว่าถ้ากฐินตั้งอยู่ศาสนาก็ตั้งอยู่ มีแต่บัญญัติว่าถ้าพระวินัยตั้งอยู่ศาสนาก็ตั้งอยู่นั่นเรื่องของเรื่องมันแล้วจะเอายังไงแล้วจะเป็นลูกที่ดีหรือเป็นลูกอปี สิ่งนี้ เป็นบริวารของกฐิน กฐินแท้ก็มีเพียงผ้าเท่านั้น ก็สาธุ ถาวรวัตถุที่จำเป็นต้องใช้จ่ายเอาจตุปัจจัยเงินทองไปสร้างก็สาธุก็ไม่ได้ว่า แต่ที่พูดนี่พูดถึงตามธรรมตามวินัยเท่านั้น ไม่ได้มาจาบจ้วงพ่อแม่ครูอาจารย์หมู่คณะนะ ไม่ได้อิจฉมอิจฉาใครใดๆทั้งสิ้นนะเพราะเราไม่ได้สะสมกับท่าก็จริงไหนที่ว่าทั้งได้ทั้งเสื่อม ทั้งได้ทั้งเสีย ทั้งเสื่อมทั้งเจริญทั้งสุขทั้งทุกข์ทั้งนินทาและสรรเสริญ เราพูด นี่ด้วยความบริสุทธิ์ของเราแค่นั้น